ครับผมท่านที่เกิดวันพฤหัสปีจอเดือนมิถุนาหกสี่ปีนี้นะครับ ชะตาชีวิตของท่าน เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ ระดับปานกลาง ไม่สบายและไม่ลำบาก ทำงานตากแดดตากดำได้สู้งานสู้การ ขยัน และขยันนะครับผมเป็นคนขยัน เอางานเอาการสู้งานสู้การ เป็นคนน้อยใจ อย่าน้อยใจนะครับผมไม่ดีเลย เรารักตัวเองมากอยู่แล้วแล้วเราไม่น้อยใจ เพราะว่าเราไปตีกรอบคนอื่น ให้คนอื่นเขาดี หวังให้คนอื่นเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ อย่านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ เราน้อยใจเสียใจเพราะสิ่งที่คุณหวังให้เขาเป็น อย่าน้อยใจ เพราะว่าหวังให้เขาเป็นตามที่คุณต้องการ ตัวคุณเอง ยังทำไม่ได้เลย คุณอย่าหวัง นะครับผม มันเป็นกรรมของแต่ละคน ปล่อยเขาไปตามกรรมนะครับผม ให้เขาอยู่ตามกรรมเพียงแต่ว่าชี้ทางให้เขา ชี้ทาง ให้เขาได้ให้เขาเดินไปได้ เพราะว่าคนเราต้องมีการชี้ทาง ถ้าที่ไม่ชี้ทาง ชีวิตก็จะเดินไปไม่ถูกเพราะว่า บางคน ต้องมีคน ชี้ทางเขานะครับผมถึงจะเดินไปถูกทาง ก็ถือว่า ปีนี้ คุณอยากได้อะไร นะครับผม ก็จะได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ถ้าซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับผม ซื้อซื้อทิ้งไว้เลย นะครับผมปีนี้ทั้งปี นะครับผมก็ เป็นโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็อยากได้อะไรก็ ขอให้สมหวังในสิ่งที่ ที่คุณอยากได้ ไม่ว่าเรื่องใดก็ได้นะครับผม ขอร้องอย่างเดียว อย่าเป็นคนขี้น้อยใจ คนส่วนใหญ่น้อยใจเพราะว่า หวังคนอื่นมากเกินไป นะครับผม คุณต้องรักตัวคุณเอง หวังในตัวคุณเอง มันไม่ได้มันไม่เสียใจ แต่คุณหวังคนอื่นแล้วมันไม่ได้คุณจะเสียใจ นะครับก็ ขอโชคดีมีความสุขรักตัวเองหวังตัวเองดีกว่านะครับผมแล้วปีนี้เป็นปีที่ เกี่ยวกับเงินทองโชคลาภ เน็ตรับรองมีเงินมีทอง นะครับอยากได้สิ่งใดได้สมหวังครับผมโชคดีครับผม